สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมชื่อเด็กชายเข็มเพชร นนทอง
และดิฉันเด็กหญิงอินทิราสิมาทศค่ะ พวกเราจะพาทัวร์ห้องชั้นประถมศึกษาปีที่สี่พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
พบกับคุณครูประจำชั้น คุณครูอลิสราพิมพ์แหวน หรือเรียกว่าคุณครูเว และนี่ก็คือเพื่อนๆของพวกเรา
ในชั้นเรียนของพวกเราก็จะมีมุมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง มีกิจกรรม มีเกมสื่อต่างๆ ไว้ให้นักเรียนได้เล่น เวลาว่างหรือทำกิจกรรมในชั้นเรียน เช่น กิจกรรมคำไทยอะไรเอ่ย เป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถฝึกคิด ฝึกอ่านได้อย่างสนุกสนาน
ภายในห้องเรียนแล้วก็มีป้ายต่างๆ เช่น เวรทำความสะอาดห้องเรียน ตารางเรียน สถิติสมาชิกในห้องเรียน ผลงานนักเรียน มุมส่งการบ้าน สื่อต่างๆที่พวกเราเล่นแล้วไม่เคยเบื่อเลย
ส่วนกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในชั้นเรียน คุณครูได้มีการจัดกิจกรรมที่สนุกสนานไว้ให้นักเรียนได้ทำตลอดชั่วโมงเรียน เช่น กิจกรรมฝึกคิดบริหารเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน กิจกรรมร่วมทำใบงาน กิจกรรมเล่นเกมต่างๆ จากสื่อเทคโนโลยี กิจกรรมบอกความในใจให้ผ่านข้อความ โดยให้นักเรียนเขียนบอกคุณครู และยังมีกิจกรรมนอกห้องเรียน คือกิจกรรมคำถามอะไรเอ่ยตอบได้ให้เลย ซึ่งทำให้นักเรียนตื่นเต้นและยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่จัดขึ้นที่พวกเรายังกล่าวไม่หมดเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องเรียนของพวกเรา